นี่เรียกว่าอนุโลมคือว่าไปตามลำดับแล้วถอยกลับมาเป็นปฏิโลมว่าตะโจ ทันตา นะคา โลมา เกสา จงศึกษาให้รู้จักในแนวความว่าเกสาคือสิ่งที่เป็นเส้นเส้นงอกขึ้นบนศีรษะเบื้องหน้าเพียงหน้าผากเบื้องท้ายเพียงปลายคอต่อเบื้องขวางมีหงวกหูทั้งสองข้างเป็นที่สุดได้แก่ผมโลมาคือสิ่งที่เป็นเส้นเส้นยกเกสาเสียงอกขึ้นทั่วสารพางกายเว้นฝ่ามือฝ่าเท้าเสียได้แก่ขนหน้าขาคือสิ่งที่เป็นเกล็ดเกล็ดงอกขึ้นตามปลายมือปลายเท้าพกตัวแห่งได้แก่เล็บดันตาคือกระดูกที่เป็นซี่ซี่งอกขึ้นที่คางเบื้องบนเบื้องล่างสำหรับขบเคี้ยวอาหารได้แก่ฟันตะโจคือสิ่งที่หุ้มอยู่ทั่วตัวได้แก่หนังเมื่อรู้จักสิ่งทั้งห้าอย่างนี้แล้วพิจารณาอย่างไรจึงจะเป็นพระกรรมฐานถ้าพิจารณาว่าเป็นของสวยของงามของน่ารักใคร่พึงใจไม่เป็นพระกรรมฐานเพราะการพิจารณาเช่นนี้จะทำให้ความกำหนัดยินดีที่ไม่เกิดขึ้นให้เกิดขึ้นและที่เกิดขึ้นแล้วให้แก่กล้ามากยิ่งขึ้นแต่ถ้าพิจารณาว่าเป็นของไม่สวยไม่งามไม่น่ารักใคร่พึงใจเป็นของโสโครกปฏิกูลไปตามความเป็นจริงนั่นแหละจึงจะเป็นพระกรรมฐานเพราะการพิจารณาเช่นนี้จะกันให้ความกำหนัดยินดีที่ยังไม่เกิดขึ้นมาให้เกิดขึ้นและที่เกิดขึ้นแล้วให้เบาบางไปจากสันดานแต่ถ้าพิจารณาเพียงอาการย่นย่อไม่พอเห็นได้ว่าในสิ่งทั้งห้าอย่างนี้เป็นของโสโครกปฏิกูลน่าเกลียดได้ จงตรวจตราพิจารณาให้ละเอียดถึงส่วนทั้งห้าคือสีสันฐานกลิ่นที่เกิดที่อยู่จะเห็นได้ว่าในแต่ละอย่างนั้นมีสีก็ไม่สวยไม่งามมีสันฐานคือรูปร่างก็ไม่น่ารักใคร่ยินดีมีกลิ่นก็เหม็นมีที่เกิดที่อยู่ก็เกิดอยู่ที่ชุ่มแช่ไปด้วยบุพโพโลหิตซึ่งมีอยู่ในร่างกายของเราอันนี้ผมมายาวก็ต้องมันตัดมันสะสางถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็เหม็นสาบเหม็นสางเล็บมายาวก็ต้องมันตัดมันแคะมูลเล็บถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็ดำโสโครกเป็นปฏิกูลฟันก็ต้องมันม้วนปากชำระมูลฟันถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็เหม็นเป็นปฏิกูลหนังก็ต้องมันอาบน้ำชำระร่างกายถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็เหม็นสาบน่าสะอิดสะเอียน